สนับสนุนการเดินทางโดย องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น
พี่ไข่ฟุกุโอกะเนี่ยก็มีอะไรให้ดูเยอะเลยนะ
เห็นมาบอกแล้ว แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ เงียบสงบอ่ะ นี่ถ้ากรุงเทพเป็นอย่างนี้นะ เงียบๆอย่างนี้นะ โอ้เจ๋งเลยอุดม
ยากนะรถเยอะคนเยอะขนาดนั้น
เข้าเป็นไปได้ ไปไปเดินทางกันต่อดีกว่า
จะได้ไปนางาซากิแล้วใช่ไหมครับ
เออ นั่นแหละ ดูสิอะไรสวยๆ งามๆเนี่ยมาต่างประเทศเนี่ยไม่ดู แก้ไม่หายนิสัยเนี่ยแก้ไม่หาย โยม
ฮะ
รู้จักดูโลกภายนอกบ้างดิ ข้าง
ก็มันอยู่บนไฮเวย์อ่ะพี่ไข่ไม่เห็นอะไรอ่ะผมบอกแล้วว่าถ้านั่งรถไฟไปอ่ะป่านนี้ถึงแล้วได้ชมวิวได้ศึกษาความรู้อะไรเยอะจาก ตรงนี้มันเห็นแต่ตึกอ่ะ
รถไฟเนี่ยนะ
ครับ
ศึกษาหาความรู้ชมวิว ดูทันที่ไหน
นั่นแหละสิมันดูไม่ทันแป๊บเดียวก็ถึงปลายทาง
เออ
ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อมานั่งรถถ้าผมอยากนั่งรถประเทศบ้านผมมีเยอะแยะ วิวข้างทางหาที่ไหนก็ได้มันเหมือนกันทั่วโลกมันมีกำแพงกั้น <laughs> ต่างหากดูสิพี่ไก่
ตอนไปเมืองจีนก็อย่างนี้นะ
แต่เมืองจีนผมพอรับสภาพได้เพราะเข้าใจภูมิประเทศของเขามันใหญ่มาก
เอางี้
และเวลาก็ไม่ค่อยมีค่า
เอางี้
แต่ที่นี่เวลามันมีค่าทุกอย่างมันหมุนตามนาฬิกาจริงๆเซตเวลา
ก็มีค่าไง คุณอย่าไปดูเวลาอย่างเดียวเด้ไม่ใช่เวลามีค่าแล้วก็ต้องไปให้ถึง
ดูครับ
เวลามีค่าอย่างอื่นก็มีค่า ความรู้ดีๆ ข้างทางก็มีค่า
แล้วข้างทางตอนนี้มันมีค่าอะไรบ้างอ่ะดูสิ
ตอนนี้ไม่มีแต่ว่า
นั่นเจนี่แหละขอบคุณมากมันไม่มี
ไม่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวไปนางาซากิเราจะผ่านของดีอ่ะ นี่นะ มันเป็นจังหวัดชื่อซากะ
อ่า จังหวัดซากะ
เขามีของดีจริงๆหนึ่ง porcelain you know
อ๋อ porcelain เหรอ
porcelain ภาษาไทยว่าอะไร
porcelain เซรามิกเนี่ยเหรอ
อ่า
ที่เป็นแบบเผาดินปั้นแล้วเอาไปเผาแล้วมา
อ่าดังมาก เป็นสินค้าส่งออกที่มีชื่อมากของซากะ สวยมาก มีเทคนิคดีมาก ถ้าไปนางาซากิแล้วไม่แวะซากะนะ โง่ เออเลยโง่เลย
อ๋อเหรอ ใช้วิธีนี้เลยเหรอไม่งั้นผมต้องแวะใช่ไหมทำให้ผม
<laughs> อยากโง่ไหมล่ะ
ไม่อยากโง่เอาแวะก็ได้
แวะซะหน่อย
ให้นั่งรถไฟรถหัวรถไฟหัวกระสุนเนี่ยถึงมานานแล้ว
รู้แล้ว
ฮะ
นี่เขาบอกอยู่นี่
ไปทางไหนอะ
นี่
แปลว่าอะไรอะ
แหล่งสำโถแหล่งสำคัญ
แหล่งสำคัญ
ตรงใบ รู้แค่เนี้ย
ตรงใบต้นอ๋อต้นใบวอ
<laughs> รู้จักเหรอ
อ๋อรู้จัก
มานี่
Let's go
นี่ไง นี่แหละจังหวัดซากะ
ก็น่ารักดี
น่ารัก
น่ารักดี
และโดยเฉพาะตรงนี้นี่คือเมืองอาริตะ เมืองเล็กๆในจังหวัดนี้ และดังมาก ไม่ใช่เงียบอย่างที่เห็นนะ ดัง
ดังทั่วโลกแต่ที่นี่เงียบ
<laughs> อันนี้เงียบสงบแต่ว่ามีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก
มันเป็นไปได้ไง
โดยเฉพาะในเรื่องของ
อ๋อ
porcelain
porcelain
เครื่องเคลือบดินเผา
พวกถ้วยชาม
อ่าฮะ
แก้วอะไรต่างๆ
ใช่ โดยเฉพาะมีใครๆก็รู้จักนะ เครื่องเคลือบที่เรียกว่าอาริตะยากิ
อาริตะยากิ
ในเมืองนี้มีชื่อเสียงในการทำมาก แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็ส่งไปทั่วทั้งจีนทั้งยุโรปนี่ไปหมดเลย จะเห็นพวกร้านค้า
เออตามถนนข้างนอก
พวกอะไรต่างๆศาลจ้งศาลเจ้า จะมีเครื่องเคลือบประกอบอยู่เต็มไปหมด มีขายของเยอะแยะเลย
อืม แล้วเขาผลิตที่ไหนอะ
แล้ว ก็ผลิตที่นี่แหละ โดยเฉพาะ ที่เราเดินอยู่นี่นะเห็นนี่ข้างหลังไหม
ครับ
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าธงใบวอล
สับ
เห็นไหมกำแพงนี่เขาจะทำด้วยเศษอิฐเก่าๆนะ แล้วก็มีเศษเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเคลือบที่แตกๆนี่แหละ
ในขณะที่เครื่องเคลือบก็มีชื่อเสียงนะเขาจะมีร้านค้าขายอยู่ข้างนอกเนี่ยเต็มไปหมดเลยเยอะแยะเลย แต่ว่าคนที่เป็นคนทำก็คือช่างปั้นเนี่ยเขาก็จะทำอยู่ข้างในบ้านเขา แล้วเขาก็สร้างกำแพงนี้ขึ้นมา
เพื่อ
เพื่อไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยเขารู้ว่าเทคนิคการทำเครื่องเคลือบแบบอาริตะนี่ทำยังไงเก็บเป็นความลับ
แล้วอย่างเราเข้ามาอย่างนี้เราจะเรียนรู้ได้ไงอะถ้ามันเป็นความลับอะ
มันมีบางที่ที่เรียนรู้ได้เดี๋ยวนี้
เขาจะเปิดเผยใช่ไหม
ใช่
ด้วยโอเค
ไปดูข้างในกัน
โอเค นี่เราเดินมาถึงไหนเนี่ย
เอ้าก็เดินมาตามกำแพงตรงใบวอลมานี่ไง
แล้วกำลังจะไปที่ไหนอะครับ
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวบอก อยากรู้
ไปทางไหนอะ
ทางนี้
เอ้า
อ่า
เหรอทางนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวจะชวนอุดมมา
เพื่อ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาปั้นด้วยมือให้มันเห็นจะ
ก็ใช่ ปั้นอะไรเหรอครับ
ปั้นเซรามิกไง
จริงเหรอโอ้
เอ อปั้นหม้ออย่างที่เขาปั้นกัน
โห ไม่บอกตั้งแต่แรก
อาริตะพอสเลนนะ
เราจะทำออกมาเป็น
อ่าอันนี้อยู่ที่ฝีมือ
เหรอ
で、
โอเค
で、こうやって指まっすぐ持って、
อือฮึ
下から上にゆっくりと手を動かして、で、穴を
อืม
ゆっくりゆっくり
そうยาก
で、こう、穴を開けて、一番手をしたら、
ใกล้เคียงแล้ว โอเคแล้วอุดม พอแล้วเดี๋ยวดูผม โอเค มาทำใหม่ได้ไหม
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับยากพอสมควรครับ ทำแบบนี้นี่รู้เลยเนาะพี่ไข่เนาะ ทำให้รู้สึกว่า แต่ละชิ้นที่เห็นวางโชว์เนี่ยมันมีค่าแค่ไหนใช่ ถ้าโลกนี้จะรอเราสองคนปั้นออกมานี่คงรออีกหลายชาตินะครับ
แต่ผมว่าเรามีวิธีที่จะปั้นให้ดีกว่านี้
คือ
ร่วมมือกัน ใจเย็น
มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ อะไร
อ๋อ มันไม่ถึง
โอ้ระวังระวังอาจารย์ดูอยู่โอ้
จบแล้ว
จบแล้ว โอเค Thank you
พอลองเอามือลงไปทำแค่ขั้นแรกก็รู้แล้วว่ามันยาก
แล้วก็ใช้ฝีมือจริงๆอ่ะพี่ไข่มันไม่ใช่ง่ายๆแต่ละชิ้นกว่าจะออกมาใช้เวลานานมากแล้วรู้สึกว่าอาจารย์ที่สอนนี่แกก็แบบโอ้โห
หนักใจอ่ะ
ดีใจที่เรากลับไปอ่ะ
ฮะ ดีใจที่เรากลับ
ใช่ครับ
งานฝีมือมันก็อย่างเงี้ยนะมันเป็นไปไม่ได้ที่ครั้งแรกที่แตะปุ๊บมันจะทำได้อะมันต้องใช้
โอเค ใช้เวลา
การฝึกฝนอย่างอาจารย์เนี่ยก็คงหลายสิบปีอ่ะก่อนจะโด่งดังขนาดนี้นี่โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอาริตะพอสเลนเนี่ย
ใช่ครับ
ที่มานี่โอ้ต้องย้อนไปประวัติศาสตร์เลย
400 ปี
เล่าให้ผมฟังหน่อย
ในสมัยนั้นเมื่อ400 ปีก่อนเนี่ยประเทศญี่ปุ่นไปทำสงครามกับเกาหลี
เกาหลี
พอชนะสงครามเนี่ยก็เอาช่างฝีมือกลับมาก็หลายคนเหมือนกัน และนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ ฝีมือตรงนี้สามารถมาอยู่ในดินแดนญี่ปุ่นได้
ก็คือช่างฝีมือเกาหลี
ใช่ครับ
จำชื่อได้นะเขาดังมากเลยนะ
ชื่อยากอ่ะพี่ไข่
ลีซัมเปยอะไรเนี่ย
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
เฮ้ย
อะไรประมาณนั้นครับ
เป็นช่างฝีมือเกาหลีแล้วคนเกาหลีคนนี้ช่างคนนี้เขาก็มาค้นพบดินที่นี่ที่อาริตะ ดินชนิดหนึ่งซึ่งเอามาทำนี่แหละอาริตะพอสเลนนี่แหละ แล้วก็ทำแล้วก็โอ้โหโด่งดังฝีมือดีคุณภาพดีสวยงาม แล้วก็เลยโด่งดังไปถึงยุโรป จีน สั่งซื้อกัน เยอะแยะเลย
อ๋อแต่ แสดงว่าดินที่นี่มันดีใช่ไหมมันเหมาะกับการทำพอร์สแลนด์
ใช่ แต่มันอยู่ที่คนค้นพบด้วยนะถ้าช่างฝีมือเกาหลีคนนั้นไม่ได้ค้นพบดินชนิดนี้ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
ประวัติศาสตร์ของอาริตะพอสเลนอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าดินไม่มีก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ พี่ไข่ผมสังเกตรอบๆเนี่ยนะอาคารเกือบทุกอาคาร มันรูปทรงเหมือนทางยุโรปมันไม่ใช่ญี่ปุ่นเลย
ตรงนี้มันเป็นบริเวณของ Ceramic Museum เมื่อก่อนก็เป็นพวกโกดังอ่ะแล้วเขาก็ ดัดแปลงมาเป็นที่โชว์ เซรามิกผลงานของอาริตะ porcelain เนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนมันเกี่ยวยังไงกับ ทรงยุโรป
หลายร้อยปีก่อนเนี่ยนะ
อ่า
ทางยุโรปเนี่ยเขาหลงไหลในฝีมือของอาริตะ porcelain ก็เลยมีการขนส่งอาริตะ porcelain เนี่ยทางเรือ โดยเฉพาะบริษัทของดัชเนี่ย Dutch East India เพราะว่าคนยุโรปเนี่ยนิยมเอาอาริตะ porcelain เนี่ยไปถวาย กษัตริย์ของเมืองต่างๆ ก็มีไปให้เจ้าขุนมูลนายระดับมหาเศรษฐีนี่เขานิยมสะสมกัน แล้วก็เลยเส้นทางที่ขนส่งเนี่ย200 กว่าปีที่ขนส่ง porcelain เนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นเส้นทางเซรามิก ในทะเล หรือภาษาอังกฤษว่า Ceramic Route on the Sea
ก็เหมือนเส้นทางสายไหมในจีน
แบบเมืองจีน
อ๋อ โอ้ยเราขึ้นไปตรงนี้ไหม เข้าไปไหม โอ้โห
มันสวยกว่าข้างนอกนะสวยกว่าข้างนอก
มันหรูมันหรูหรูมากๆเลย
ของโบราณทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเขาบอกปี 1,650 ปี
เอานี่เหรอ
เออเนี่ย
อ๋อ
เขาเขียนไว้1,650 ปีอายุ ไม่ใช่มั้งผมว่าหมายถึงว่าปี 1650 มากกว่าปีที่ชาวดัช
มาใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม พวกนี้นี่ประเมินค่าไม่ได้เลยขนาดของใหม่ๆยังราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะแล้วอย่างนี้จะเท่าไหร่นะ
ใช่ เฮ้ยพี่ไข่มาดูนี่ก่อนพี่ไข่มาดูนี่ก่อนครับนี่ไงมันเป็นเส้นทางไอ้ Porcelain Road ที่พี่ไข่พูดถึงอ่ะมันจะเริ่มจากญี่ปุ่นจากเกาะที่เราอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมแล้วมันจะมาทาง
เออ ญี่ปุ่น อ้อมอ้อมใต้ประเทศไทย
อ้อมใต้ประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียขึ้น
ใช่ไหม นี่ก็ออกไปทาง
อินเดียสิไปจากอินเดียก็กระจายเข้าตะวันออกกลางสิครับแล้วก็มาทางใต้ของแอฟริกาขึ้นไปข้างบน
แหลมกูดโฮปอ้อมกลับไปนู่น
อันนู้นก็ดัตช์พอดีเลยฮอลแลนด์พอดี
โอ้โหไกลมากเลย
ไกลมากเลย อันนี้ใหญ่มากโอ้โหนี่ต้อง
ใหญ่โตมโหฬาร
เขาปั้นได้ยังไงครับ
อืม
มันต้องมีวิธีปั้นแบบคงจะยาก แต่ชิ้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ถึงจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวิธีทำเนี่ย จะรู้เลยว่ามันมีค่ามหาศาลเลย
ใช่ ตอนที่ผมได้ข้อมูลมานะ
ครับ
ที่บอกว่า ทางคนยุโรปเขานิยมเอาเนี่ยอาริตะ porcelain เนี่ยไปถวายให้ราชสำนักต่างๆในประเทศอื่นๆแล้วก็เจ้าขุนมูลนายทั้งหลายรวมทั้งครอบครัวอย่างใหญ่ๆดังๆที่มีเงินเศรษฐีอะ
อืม
เรายังสงสัยเลยเอ๊ะเขาจะชอบเหรอมันก็เครื่องถ้วยธรรมดาเพราะมันเห็นไม่เข้าใจเลย
อ๋อนี่เข้าใจเลยใช่ไหม
ว่ามันอลังการมากๆ
อืม
คือของแบบนี้คนบุคคลธรรมดาเนี่ยจะสามารถมีเป็นเจ้าของได้หรือเปล่าผมว่ายากนะ อย่างแรกคือราคาแพง
ยากสิ
แล้วก็มันคงใช้เวลาทำนานมากมันเหมาะจะเป็นเครื่องที่เอาไปกระชับสัมพันธไมตรี
เออใช่ใช่
กับระดับผู้ใหญ่
ระดับประเทศระดับประเทศระหว่างประเทศ
มากๆนะ นิดนึงถามนิดนึงในฐานะที่อุดมเป็นฝรั่ง
ครับ อืม
อันนี้มันดูจะเป็นศิลปะแบบเอเชียแน่นอนแบบจีนแบบญี่ปุ่นแบบเกาหลีซึ่งผมคุ้นเคยผมก็ชอบไงแต่ถ้าฝรั่งเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ถ้าจะต้อง มีอย่างนี้โดยยอมเสียเงินเยอะๆเพื่อจะเอาอย่างนี้มาไว้ในบ้านเนี่ยรู้สึกว่า ยอมไหมชอบไหม
ยอมครับถ้าเป็นผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนร่ำรวยนะครับในประเทศอเมริกาแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ๆเป็นคฤหาสน์แล้วเขาก็อาจจะมีสักห้องหนึ่งที่ออกแนวเอเชียหรือว่าโอเรียนทัลเนี่ยครับ
อืม เอเชีย อือฮึ
เขาเอาแน่นอนเพราะว่าหนึ่งมันหายากสองสามารถแต่งห้องนั้นหรือว่าทั้งบ้านก็ได้ให้ดูแบบหรูแบบทาง ตะวันออกอะครับ
ฝรั่งชอบอะไรแบบเอเชียแต่ผมฝากอย่างหนึ่งนะถ้าอุดมมีเพื่อนฝรั่งนะ
ชอบชอบ ครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรือคนยุโรปนะ เขาชอบมีการเอาของเอเชียมาตกแต่งแต่หลายๆคนชอบเอาพระพุทธรูปมาเป็นของตกแต่งถ้าอุดมเจอเพื่อนๆช่วยบอกเขาหน่อยนะว่านั่นไม่ใช่นะ
ก็ตรงนั้น ตรงนั้นจะลำบากสิครับเพราะว่า เขาคง ไม่ได้ขโมยไปหรอก
เขาไม่ขโมยแต่ว่ามันไม่ใช่
คงมีคนขายให้เขาอะ
ของตกแต่งไง
แต่สำหรับบ้านเขามันเป็นของตกแต่งนะครับจริงๆอะครับคือ <laughs> จะไปรื้อความเชื่อตรงนั้น
ไม่ใช่ ไม่ได้ครับเขาต้องให้ความเคารพเพราะว่ามันเป็นเรื่องของศรัทธาในศาสนาไงแต่เมื่อเขารู้อ่ะ
แต่เขา ไม่รู้ไงอะ <laughs> เขาจะไม่แคร์เพราะสำ
เขาไม่ได้แคร์ไม่ได้อ่ะ
หรับเขาในประเทศเขาในบ้านเขาเขาดูแล้วมันสวยมาก
มันสวยแต่มันไม่ใช่ของตกแต่ง
แต่เขาก็จะใน มุมมองเขาก็ว่าคนไทยก็ตกแต่งอะในบ้านคนไทยก็มี
ถ้าฝรั่งหัวดื้ออย่างนี้เห็นไหมตัวอุดมเองยังไม่ยอมรับเลยตัวเอง
ไม่ได้ฟังก่อน ในบ้านคนไทยนี่มีหรือเปล่าเอาพระพุทธรูปมา
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้เอามาตกแต่งแต่มีไหมพระพุทธรูป
มีไว้เพื่อเคารพบูชากราบไหว้
สำหรับต่างชาติโดยเฉพาะชาวอเมริกาเขาว่าก็คุณเอามาเคารพบูชาแต่ว่าคุณเอาไว้ในตำแหน่งที่สวยงามผมก็เหมือนกันบ้านผมที่นู่นผมไม่ได้มาทำในบ้านคุณ
ไม่ใช่
ผมเอาไปจัด
เขาตกแต่งแล้วบางคนนี่ เศียรพระพุทธรูปใช่ไหมแหลมๆ
อืมอืม
เอาหมวกแขวนน่ะเป็นที่แขวนหมวกอ่ะ คุณจะแก้ตัวว่าไง
ไม่ได้แก้
สมควรไหมอ่ะ
ไม่ได้แก้ตัวสำหรับเขาสมควร
อืม
สำหรับเขาในบ้านเขาในประเทศของเขาอย่างไม่ว่าจะเป็นอเมริกาถ้าไม่มีวัฒนธรรมหรือว่า ถ้าไม่ผิดศีลธรรมของคนในพื้นที่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆจริงๆสิครับจริง
ไม่จริงอันนี้ผมเถียง ไม่จริง
จริง
ก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาต้องรู้ที่มาของสิ่งเหล่านั้นก่อนว่ามันควรจะเอามาทำอะไร
จะเอาความคิดของคนไทยไปสวมให้ ทุกชนชาติเชื่อมองโลกเหมือนกันมันไม่ได้
นี่ไม่ใช่คือความคิดคนไทยนี่คือศาสนาพุทธที่มีคนนับถือเยอะมากในโลกนี้ มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสม
มันไม่เหมาะสมในพื้นที่ที่เชื่ออย่างนั้น
โอเค forget it
เถียงกันอีกนานเลย
<laughs>
Look around, look around, look around. All around, all around, all around. I got to get, you're gonna get ya. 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 Look around, look around, look around. All around, oh yeah.